ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ กันอีกครั้งโดยวันนี้เรามาเจอกันใน เอ่ออัปเดต season หนึ่งวันแรกนะครับผม โดย season หนึ่งผมก็จะเล่นเป็นตัว เอ่อ necro เนาะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นครับผม เคยเล่นไปแป๊บเดียวแค่นั้น ยังไม่ได้ลองอะไรเนาะ ก็เลยลองเล่น necro ดีกว่า ตอนนี้ก็กำลังทำเป็นสายเอ่อ สายเสกลูกน้องมาให้ช่วยเวลเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงแรกอยู่อะผม ถ้าลองอีกสายหนึ่งแล้วมันแบบว่ามานามันไม่ค่อยมีอะ แล้วก็ชอบแบบว่าให้มันเรายืนเราสามารถยืนอยู่เฉยๆได้ แล้วก็ลูกน้องมันตีได้เนาะประมาณนี้ แล้วก็ส่วน เอ่อเกี่ยวกับตัว season หนึ่งเนาะที่ได้ลองเล่นดูก็ อืม มันก็จะมีระบบใหม่เข้ามาก็คือระบบ gem หลักๆก็คือระบบไอ้ระบบ gem นั่นแหละครับผม เนาะ ไอ้ gem หัวใจปีศาจ โอ้ของอยู่ แบบ อืม ถุงมือ บัตรดันบัตรแลนเราไม่ได้ใช้ใช้เป็นบัตรโบนสเปียร์ ก็หลักๆก็คือเป็น ไม่มีอะไรครับก็คือมีเนื้อเรื่องของตัว gem gem ใหม่นั่นเองก็คือ gem หัวใจปีศาจ ตัว item ก็จะเป็นสล็อตใหม่เนาะที่เอาใส่ gem นั้น มันจะเป็นเนี่ยเป็นวงๆนี้เห็นไหมเนี่ยเออแล้วก็ตัว gem ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่ง หาได้จากไหนก็หาได้จาก monster บางตัวที่มันตายแล้วมันจะ drop เป็นรูปกลมๆแบบนี้ครับผมแล้วก็ พอเราไปแตะที่ลูกกลมๆนั้นมันก็จะกลายร่างเป็น monster โผล่มาอีกทีหนึ่ง อารมณ์ว่า อารมณ์ว่าเราฆ่า monster แล้ว monster มันมันตายแล้วมันก็กลายเป็นลูกกลมๆพอเราไปกดปุ๊บ มันก็กลายร่างแบบว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยออกมาสู้กับเราอีกทีหนึ่งพอสู้เสร็จเราถึงจะได้ตัว gem เนาะ
No survivors. This place is overrun.
ตัว gem อ่ะมันผมว่ามันเจ๋งดีนะเพราะว่ามันแบบ น่าจะสามารถเอามาทำบิวใหม่ๆได้เลยเพราะว่ามัน มันไม่ได้บวก stat บวกอะไรเนาะมันส่วนใหญ่มันจะบวกเกี่ยวกับความสามารถ อย่าง necro ผมเนี่ยมัน บวกความสามารถแบบถ้าเกิดว่าเดินไปใกล้ๆศพก็จะใช้ skill เกี่ยวกับศพอัตโนมัติเนี่ยผมไม่ได้กด skill อะไรเลยนะเนี่ยดูดิ มันระเบิดศพรัวๆเนี่ยเห็นไหม เท่ดีว่ะ เนี่ยระเบิดของมันเองเนี่ยเพราะผมเพราะผมใส่ตัวอ่านี่ตัวนี้ Vicious Heart เนาะ คือถ้าเดินไปใกล้กับศพจะ ใช้ skill ที่เกี่ยวกับศพที่เรามีเนี่ยอัตโนมัติ โดยจะ ทำ damage ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ธรรมดาเนาะสมมติธรรมดาหนึ่งร้อยก็ทำ damage อ่าเจ็ดสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็น auto เนาะมันก็เลยต้องลดเบามันได้ต้องลดแล้วแหละเพราะมัน auto ดูดิ โอ้โหอะไรเนี่ย นี่ผมมาเคลียร์ stronghold นะครับเพราะว่า เพราะว่า ไอตัว Legion Event น่ะมันบางทีมันมาโผล่ใน Stronghold เนาะถ้าเรายังไม่เคลียร์เราก็จะเข้าไม่ได้ ก็ต้องแวะมาเคลียร์ก่อน ตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบสองนะครับผมเล่นประมาณแต่ว่าไม่ไม่ได้เล่นจริงจังอะ่ะเดินเดินไปเรื่อยๆมีดู YouTube YouTube กินมาม่งมาม่าเล่นตั้งแต่เที่ยงเที่ยงคืนครึ่งเนาะตอนนี้อ่า ตีสามห้าสิบสาม ตีว่าเล่นไปประมาณอ่า เที่ยงคืนครึ่ง สามชั่วโมง ตีว่าเล่นสามชั่วโมง โอ้ยผมจะตายว่ะ ศพไปไหนหมดมันระเบิดศพหมดเว้ยเออนึกออกไหม <laughs> บักบักตัวเองอะระเบิดศพ auto ไงแล้วก็ไม่มีศพมาเรียก ทีนี้ก็ไม่มีศพมาให้เรียก ยาหมดด้วยครับผมอ๋อเรียบร้อย วางบั๊กตัวเองเฉย ระเบิดศพจนไม่มีศพมาเสก minion ก็ ผมว่าก็สนุกดีแปลกๆใหม่ๆจากเดิมไม่ได้ซ้ำเดิมเนาะแล้วก็อีกอย่างคือผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นคลาสเดิมด้วยไงก็เลยไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่เนาะมันไม่ได้มานั่งเล่นตัวเดิมบิวเดิมอะไรอย่างนี้เราเล่นตัวใหม่ที่แบบไม่เคยเล่น เราก็คือยังสนุกกับการที่ทำ มานั่งเก็บเลเวลบิวตัวใหม่อยู่ ส่วนเรื่องอ่า patch ที่เขาบ่นกันเยอะๆที่เขาว่ามัน nerf กันเยอะที่ผมบอกมัน nerf เยอะๆน่ะ ไอ้เรื่องนี้ผมว่ามันแล้วแต่คนเนาะเพราะว่า ยังไงมันก็ต้อง nerf อยู่แล้ว เอออัพอะไรดีวะ เพราะว่ายังไงอ่ะมันมันก็ต้อง nerf อยู่แล้วเพราะว่ามันอาจจะทำมาเวอร์เกินตอนแรกไง แต่ผมก็ เฉยๆอะไม่ได้มีอะไรเพราะว่า ไอ้ผมมาเล่นตัวใหม่ด้วยนึกออกไหมพอผมมาเล่นตัวใหม่ผมไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวเนี้ย patch เก่าอะมันเก่งแค่ไหนเออ พอไม่รู้ว่า patch เก่ามันเก่งแค่ไหนก็ไม่ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรกับการที่มัน nerf ไปเนาะเพราะว่า ก็รู้แค่ว่าเนี่ยสร้างตัวมาเล่น worldtier สองนี่ก็เล่นได้ปกติสู้สู้มอนได้ปกติไม่มีตายนะ ก็คงไม่มีไม่ได้มีผลอะไรอะการการ nerf ของมัน บางคนอาจจะแบบว่าเคยยิงได้สิบล้านเนี่ยตอนนี้ยิงได้เหลือห้าล้านก็เลยเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมว่า ห้าล้านมันก็ตายอยู่ดีอะ ต้องดูอะไม่รู้ว่า คนที่เขาเดือดร้อนเขาอาจจะแบบว่า พอเปิด season มาเขาจะเล่นตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยไงเออ ผมไม่ได้เล่นตัวเก่าอะ ก็เลยไม่รู้อะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างตัว druid ผมตัวเก่ามันก็ไม่ค่อยโดน nerf ด้วยไงแล้ว rogue ก็ไม่ค่อยโดน nerf ด้วยเออผมก็เลยไม่เดือดร้อนอะไรสักอย่าง กับไอ้เรื่อง patch nerf นี่เนาะ แต่ถ้าตามหลักยังไงมันก็ต้อง nerf เพราะว่ามันเวอร์มาเกินแล้วก็เกมมันจะตายครับผมเพราะว่า มันไม่มีอะไรให้ปรับเปลี่ยนสายอื่นมันก็ไม่เกิด สมมติมี skill อยู่สิบ skill คนใช้อยู่แค่ skill skill เดียวที่มันเป็น meta เนาะทีเนี้ยไอ้ skill อื่นก็ไม่มีคนใช้ เราก็ต้องปรับให้มันสามารถใช้ได้หรือว่ามันมีบทบาทมากขึ้นเนาะประมาณนั้น ส่วนการเก็บเลเวลนะครับอ่าตีไปว่าสมมติว่าเลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบเนี่ย คุณสร้างตัวละครอ่า season มานะครับตอนสร้างอย่าลืมเลือกติ๊ก season นะครับผมมันจะให้เลือกว่าเป็น อ่าเป็นตัวละครของ season หรือว่าเป็นอ่า Eternal Realm นะครับก็เลือกเป็น season แล้วก็ skip campaign เพราะว่า ทำไมผมวนอยู่ตรงนี้นานจังวะผมงงวะ ฮะอ๋อผมไม่ได้ตีอันนี้ ว่าโมโม เอ่อสร้างตัวละคร skip แคมติ๊ก skip campaign แล้วก็ตอนเลือกก็เลือก season แล้วก็ผมแนะนำว่า เอ่อ patch นี้ครับผมให้ผมว่าเล่นตัว เอ่อ world tier สองไปเลยเนาะ เพราะว่าเขาเพิ่มการ drop item เพราะแต่ก่อนที่ผมแนะนำให้เลือก world tier หนึ่งอ่ะมันเป็น patch เก่านะครับผมมันยังไม่มี buff ไม่มีอะไรตอนนี้ก็คือมัน buff อ่าเพิ่มการ drop ของ item มาเนาะ ทำให้ผมว่าแล้วก็ monster ยังไงเราก็ฆ่าได้อยู่แล้ว เออแต่เรา พอมัน buff เพิ่มการ drop item เออเราก็มาเล่นอันนี้ดีกว่าผมว่ามันมันไม่ได้ยากด้วยเลยดิเออก็ปกติ เออ ตรงผมไม่เคลียร์แล้วเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขมัวแต่คุยเดี๋ยวก่อน อ่าก็คือแนะนำว่าเล่น world tier สองดีกว่า เราจะได้ได้ item กันได้เยอะดูผมดูของเหลืองเต็มตัวแล้วมีของนี้ด้วยเนี่ยเลเวลยี่สิบเนาะ ได้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบแล้ว ถือว่าแบบว่าเราก็ได้ item เยอะขึ้นนะเพิ่ม item drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าจะไม่ผิด เนี่ยขนาด worldtier สองที่แบบว่ามันก็สู้ได้ปกติอ่ะเออไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกกับไอ้ patch ที่เขา nerf เนี่ยผมว่า เฉยๆอ่ะ นี่ขนาดผมอัพ skill มั่วๆแล้วเนี่ยผม มั่วไปหมดอ่ะเพราะมันเลเวลน้อยอยู่เนาะไม่รู้ว่าจะดูบิวอะไรอ่ะก็อัพเจกลูกมาแล้วก็ อัพ call skill มาหนึ่งอันอัพ basic มาแค่นั้นแล้วก็มี อัพระเบิดศพกับตัว อ่ามันจะมีตัวนั้นเป็นตัวรวบเพราะว่า ผมใช้มันเป็น skill เกี่ยวกับศพเนาะเพราะว่าเราใช้เพชรที่มัน จะใช้ skill เกี่ยวกับศพอัตโนมัติอะผมก็เลยไปอัพ skill นั้นก็นั้นเหตุผลที่ไปอัพ เพราะว่าขี้เกียจกดใช้อะนึกออกไหม เหตุผลมีแค่นั้นครับผม โม้ไปไหนละมาเอาใหม่การเก็บเลเวลช่วงเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบนะครับผมกดเริ่ม เริ่มเกมมาเราอยู่ที่เมืองแล้วก็อย่าลืม สำหรับคนที่ เก็บ process เก็บอะไรมาจากตัวเก่าเนาะให้คุณ คุณอาจจะมีคะแนนของแต้ม renown อยู่เข้าเกมมาคุณก็กด tab แล้วก็กด W แล้วก็คุณจะสามารถกดรับพวกนี้ได้ ได้รับได้สองอันสองอันสองอัน ไอแผนที่ละสองอันเนาะเพราะว่าคุณได้คะแนนจากตัว เสาลิลิตมากับ ตัว Area Discover นะครับ เนี่ย คุณจะได้คะแนนสองอันนี้มาทำให้มันกดรับได้ประมาณ แผนที่ละสองอันสองอันคุณก็จะได้ตัวอ่า skill point กับ เอ็กซ์ พี กับอ่าขวดเลือดมาประมาณหนึ่งแล้วก็คุณก็ไปอัพ แล้วบวกกับคุณ มี stat จากเสาลิลิตที่คุณเก็บมาอีก ก็สู้สบายครับผมสู้ปกติเลยเนาะจาก ไอ world tier สองเนี่ย คือไม่ได้ยากอะไรอะ แต่อันนี้ที่เห็นผมยากๆนี้เพราะผมมาคุณเห็นไหมเนี่ยผมมา stronghold level อ่าสามสิบนะครับผมมันก็เลยดูยากๆเนาะแต่ที่จริงอ่ะง่ายมากคือ ผมสามารถยืนอยู่เฉยๆปล่อยลูกน้องตีได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ที่แผนที่ปกติ อันนี้มันเลเวลสูงครับผมเพราะว่าผมจะเคลียร์ stronghold เพื่อที่ เดี๋ยวเราจะได้เข้า Legion Event ได้ถ้ามันมาเกิดที่นี่เนาะ เพราะมันเคยเกิดทีนึงก็ผมเข้าไม่ได้ การเข้า Legion Event น่ะได้ประมาณหนึ่งเลเวลเลยผมบอกเลย ยังดีอ่ะ ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเลเวลสามสิบผมก็ว่าทำไมผมจะตายวะ เออเนี่ยเห็นไหมมันระเบิดศพอัตโนมัตินะครับผมผมไม่ได้กด เอ่อคุณจะเกิดที่เอ่อน่าจะเมืองนี่แหละ นี่ ไอเคียวชาร์จเนาะแล้วคุณก็เดินออกมา เดินออกมาตรงนี้จะมีอีเวนต์กดเล่นอีเวนต์ตรงนี้ก่อนก็ได้สักครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีวงแบบนี้แต่เป็นสีเขียวก็คือมันจะเป็น quest ของ เอ่อตัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเงี้ยมันจะเป็น quest ของ season นะครับผมให้ทำ quest ของ season ไปเนาะ โดยตอนแรกอ่ะให้คุณมาตรง quest season ปุ๊บมันก็จะให้ ทำตามไปเรื่อยคุณก็เดินตามมันไปเรื่อยๆน่ะคือมันจะสอนเราอ่ะไปเก็บ ไปสู้เพื่อเก็บไอ้ เพชรของ season นั่นแหละมันมีมันมีแค่นั้นแหละ ยังไม่เห็นว่ามีอะไรต่อไปนะเออ โอ้ คือจะให้เราอ่ะไปสู้ม่อนแล้วม่อนมันก็จะ drop ไอหัวใจปีศาจเนาะถ้าเราฆ่ามอนที่ออกมาจากหัวใจปีศาจเสร็จ งานเข้าแล้วผมงานเข้าแล้ว ถ้าเราฆ่าตัวหัวใจปีศาจโอ๊ยถ้าเราฆ่าตัวหัวใจปีศาจเสร็จแล้วก็เราจะได้ตัวหัวใจปีศาจเป็นเพชรกลับมาเนาะ เลเวลเยอะเกินไปอ่ะ สู้ไม่ได้อ่ะ มันจะทำแค่แป๊บเดียวแค่นั้นแหละครับผม ก็คือ อ่าสู้ม่อนให้ไปลง dungeon เพราะว่าม่อนนั้นมันอยู่ใน dungeon ลง dungeon เสร็จแล้วมันจะให้เราอ่ะ ขึ้น ขึ้นจาก dungeon ไปหาไอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า อ่า ชื่ออีหยังสักอย่างเนี่ยเนี่ยชื่ออ่าคอมอนนะครับผมชื่อคอมอนเนาะมันจะอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงโต๊ะมันนี่แหละ พอไปหาปุ๊บมันก็จะบอกเราว่าเราอะจะต้อง craft มันเหมือนอ่านี่นี่เราจะต้อง craft ไอ invoker เออมันเขียนว่า invoker เนี่ยเราต้อง craft invoker เนี่ย เพื่อเอาไปฉีด เพื่อเอาไปฉีดที่รังของ monster เนาะที่อยู่ใน dungeon เออพอเราไปฉีดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นปีศาจออกมาแล้วพอเราฆ่าเสร็จเราก็ จะได้อ่าตัว gem นั่นเองครับผมก็มันก็จะจบประมาณแค่นี้แหละการสร้าง gem เนาะแล้วก็ quest อันแรก ที่ทำได้เกี่ยวกับ season แล้วต่อไปก็คือ โอ้ ผมตึงอยู่เดี๋ยวก่อน โอ้เราใช้โอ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 ้ stun stun เป็นแวมไพร์ สู้สู้เขาลูกพ่อ นี่ นี่ แล้วต่อไปอ่ะมันก็จะเป็น คนเคลียร์คนเคลียร์จนถึงว่าเราได้เพชรแล้วเนาะ ได้เพชรแล้วมันก็จะให้เราอ่ะมันก็จะสอนเรา craft craft เพชร craft ไอ gem นี้เนาะการ craft ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ เหมือนเรา craft gem ธรรมดาก็คือแต่เราจะใช้ผงมา craft เนาะโดยผงมันก็ได้จากการย่อยไอ้พวกนี้แหละพอย่อยเสร็จเราก็ไปเลือก craft มันจะมีสามสี ว่าเราจะ craft สีม่วงสีน้ำเงินหรือว่าสีส้ม สีต่างกันยังไงสีก็ต่างกันที่สล็อตว่าไอ้สมมติแหวนเนี้ยมันก็จะใส่ได้แต่เพชรสีส้มเนาะแหวนนี้ใส่ได้แต่เพชรสีฟ้าแหวนนี้ใส่ได้แต่เพชรสีม่วงแค่นั้น จากนั้นการเก็บเลเวลคุณก็ปกติเลยครับผมแล้วฟรีสไตล์เลยว่า เอ่อจะไปที่อีเวนต์สีส้มๆที่ขึ้นที่ขึ้นไว้นะครับคือการ เก็บที่อีเวนต์อ่าอีเวนต์สีส้มหรือว่า Legion Event หรือแล้วก็อีกอย่างก็คือเก็บที่ Whisper นะครับผมนี่ ลง dungeon เพื่อเอาไอตัว Gem Favor ไปแลก ตัวของรางวัลเนาะ ตรงนี้ ก็คือ พยายามลง dungeon หรือว่าเดินเก็บในโซนที่เป็น quest ของ Tear of Whisper แล้วก็ พยายามเก็บไอ อีเวนต์ตาม map ที่เป็นวงสีส้มๆนะวงแบบนี้สีส้มๆพยายามเก็บ แล้วถ้าเห็น Legend Event เอ้ย Legion Event ก็พยายามไปเข้า แต่ส่วนเราได้เข้าได้แค่ตรงนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผนที่มันแผนที่มันเปิดจริงแต่มันไม่ได้เปิด warp ให้เราเว้ยมันบอกแค่บอกแค่ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดแค่ เมืองเมืองเปิดแค่ที่เมืองนะครับผมไม่ได้เปิดตามโซนต่างๆให้เราเนาะ ก็คือพยายามไปเปิด warp โซนที่มันใกล้ๆกับอ่าอีเวนต์ไว้เนี่ยจริงๆจะมีตรงเนี้ยผมก็ต้องไปเปิดตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีตรงอ่ามีตรงนี้ป่ะเออตรงนี้ก็เราไปได้อยู่แล้ว แต่ประเด็นคือมีตรงนี้แต่ผมยังไม่เคลียร์ตรงนี้ไงผมเลยต้องมาเคลียร์ตรงนี้ เพื่อจะเอาอีเวนต์เนาะ เอ่อแล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมแทบไม่มีอะไรนะ มีอะไรวะ เออหรือว่าคนไปฟาร์มตรงนี้ก็ดีนะครับผมได้เลเวลค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดว่าคนขี้เกียจเดินไปเดินมานะ ว่าบางคนเขาก็ขี้เกียจ ขี้เกียจวิ่งอ่ะขี้เกียจเดินไปเดินมาก็ฟาร์มที่อ่าโซน พี วี พี ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าคนยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะยังไม่มีคนมาไล่ตีเท่าไหร่ ฟาร์มโซนเนี้ย monster ค่อนข้างเยอะเลยฟาร์มแป๊บเดียวขึ้นอย่างเยอะเลยผมไปลองมาละ แต่ตอนนี้ผมจะมาเคลียร์ stronghold เฉยๆแล้วก็อีกอย่างคืออ่า Battle Pass กดตัว U ครับผม นี่ เออผมได้ของปะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็คือ Battle Pass เนาะ นี่ก็คืออ่านี่ตัวฟรีถ้าคนที่ฟรีก็จะได้แค่อันนี้ประมาณนี้แต่ผมมีพรีเมียมเนาะเพราะว่าผมเติมไว้ แต่ผมไม่ได้ซื้อเลเวลนะถ้าบางคนบางคนเขาซื้อเลเวลเขาก็จะไปยี่สิบเลยประมาณนี้ ก็คุณเปิดตัว U ปุ๊บแล้วคุณกดที่ Season Journey นะครับผมนี่ ก็จะมี สองอันก่อน คือหลังจากคุณทำทำ quest ไอ gem หัวใจปีศาจเสร็จอะไอ quest สีเขียวอะ quest สุดท้ายมันก็คือมันจะให้เราอะ อ่ามันจะให้เรานี่ holding back the flood ก็คือ ให้เราทำการเก็บไอ Season Journey ให้ครบสองอันเนาะก็คือสอง chapter เห็นไหม complete chapter หนึ่ง complete chapter สอง ตอนนี้ผมเสร็จไปหนึ่งอันละอีกอันก็ เนี่ยคุณก็มากดดูว่ามันให้ทำอะไรเนาะอย่าง chapter หนึ่งเนี่ยมันก็มีแค่นี้เองไม่มีอะไรครับผม อ่านี่ อ่าเก็บไอ้ต้นไม้ คือถ้าคุณเดินไปปกติลงดันลงลงอีเวนต์อะไรเนี่ยไงเดี๋ยวมันก็ผ่านอย่างนั้นแหละไม่ต้องมาคอยดูก็แหละเออคุณฟาร์มไปเรื่อยๆไงมันก็ได้ ส่วนนี้อันที่สองนี่ให้ลงไอ้หลุมนี่สิบอันเนาะผมลงไปสองอันอยู่ นี่เคลียร์ stronghold นี่เดี๋ยวผมเคลียร์นี่ผมก็จะได้นี่ นี่เลเวลยี่สิบห้า เนี่ยก็คือ ใครจะผ่านที่สองได้ก็ต้องน่าประมาณเลเวลยี่สิบห้าแล้วถึงจะ run quest ตัว season ต่อเนาะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรต่อเพราะตอนนี้ผมยัง เก็บไม่เสร็จนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมกับการเล่นตัว season หนึ่งเนาะ ก็ เริ่มมาให้ ให้ทำ quest ก่อนเลยครับผมเผื่อบางคนไม่รู้แล้วไม่ได้เป็นวงอย่างเงี้ยแหละวงอย่างเงี้ยสีเขียวอยู่หน้าเมืองเลยครับคุณออก คุณตามวงไปทำเลยมันก็เป็น quest เนี่ยเป็น quest สีเขียวเนี่ยเออพยายามทำมันนั้นให้เสร็จก่อนจากนั้นก็เก็บเลเวลเลยครับผมโดยเก็บเลเวลจะอ้างอิงพยายามอ้างอิงจาก อ่า quest ต้นไม้เนาะคุณก็จะไปได้ไวเพราะว่าคุณจะได้ ได้ quest ได้รางวัลได้อะไรด้วยตรงนี้ แล้วแต่โซนเนาะเก็บเลเวลเอา quest ต้นไม้แล้วก็ พยายามไปปลด stronghold โซนที่มันมี Legion Event จะรู้ได้ไงก็ รอดูถ้า Legion Event ออกมาแล้วคนไปไม่ได้เออโซนนั้นแหละมันมี stronghold ครับผม นี่คราวนี้ก็ วิ่งฟาร์ม วิ่งฟาร์มตัว quest ต้นไม้สลับกับเข้า Legion Event ไปก็น่าจะไวครับผมแต่วันนี้ผมได้พอแค่นี้แหละเพราะว่ามันเท่าไหร่เนี่ย มันอ่าตีสี่เนาะ นั่นแหละครับยี่สิบเลเวลยี่สิบกว่าผมขอเคลียร์นี้ต่อเนาะ แต่ผมโคตรชอบเลยไอ้ไอ้เพชรเนี่ยดูดิ มันมันจะใช้ skill auto <laughs> ผมขี้เกียจกด อย่างจ้าบอะบอกเลย คือไม่ต้องมาคอยกด จะระเบิดศพ auto ครับผมดูนี่ ยืนเฉยยืนเฉยเฉยอ่ะให้ลูกน้องจัดการแล้วก็ระเบิดศพ auto ครับผม นี่เห็นไหมโคตรเท่อะ มหาปลาไหลอีกแล้วครับตัวนี้บอกเลย งั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมกับคลิปการลองเล่นตัว season หนึ่ง สำหรับใครที่ กำลังจะลองก็ไปลองดูกันได้ เรื่อง patch คุณไม่ต้องซีเรียสหรอกมันไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องเล่นใหม่อยู่ดีไม่ได้ไปเล่นตัวเก่าเนาะ เพราะถ้าคุณเล่นตัวเก่าคุณก็จะไม่มีคอนเทนต์ตัว gem ใหม่ตัวอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้อ่ะเออคุณก็ต้องมาเล่นตัวใหม่อยู่ดีพอคุณเล่นตัวใหม่ คุณจะไปซีเรียสทำไมว่า damage มันลดไปเพราะ คุณก็ยังไม่เคยเล่นอยู่ดีอ่ะ เออนั่นแหละ ชิลครับเล่นเกมจะไปเครียดทำไมแหม ครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับผม